คู่แรกเสือเขียนเสือคิดคู่สองชินโจกับมาคัส คู่สามน้องเฟรมกับโนวา คู่สี่นี่ใคร ตัง กับช่วงนี้ก็เป็นช่วง การ ทดสอบสมรรถนะร่างกายของน้องๆนะหรือว่าเป็นการออกกำลังกาย นะครับเตรียมพร้อมสำหรับการฝึก ในเรื่องของการ ที่จะไปขี่รถต่อนะฮะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนแข็งแกร่งนะครับร่างกาย นะครับในส่วนที่จะใช้ในการขับขี่รถแข่ง นะก็จะเป็นท่าทางการฝึกการออกกำลังกายที่ คิดค้นโดยทาง SRC นะครับก็พัฒนาหลักสูตรในการฝึกขึ้นมาเพื่อเป็นการเตรียมร่างกายให้กับน้องๆนะที่ อยากจะพัฒนา ความแข็งแกร่งของร่างกายไปเป็นนักแข่ง ก็มีหลายสถานีนะครับวันนี้จัดให้6สถานี แล้วก็ เราก็จะไป ในเรื่องของ ฝึกการขับขี่ต่อ นะครับแล้วก็ขอ นะครับ ฝากถึง ผู้ปกครองนะครับ เรา นะครับพื้นที่บางจุดนะครับเราขอสงวนนะครับโดยเฉพาะ บริเวณพิษบริเวณจุด service แล้วก็ด้านหน้าของตัวอาคารนะครับแล้วก็บริเวณเต็นท์ เช็ครอบหรือจับเวลานะครับบริเวณนี้นะฮะโซนทางด้านนี้เราขอสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับทีมงานนะครับผู้ปกครองก็สามารถที่จะกระจายอยู่ตามเต็นท์ต่างนะครับสีน้ำเงินหรือว่าบนชั้น2นะครับของอาคารทีละคลาส หรือว่าจะเลยจากเต็นท์แดงที่จับเวลานะไปทางโซนทางโค้งแรกนะฮะได้นะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็พื้นที่บริเวณพิษ จุด service แล้วก็ด้านหน้าตัวอาคารนะครับ แล้วก็บริเวณเต็นท์จับเวลา ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ เราขอสงวนสิทธิ์ไว้